ไปดูพี่ซันดิขับไปหาพี่ซันดิไป ขับไปหาพี่ซันดิไป พี่ซันอยู่ไหมไปเดี๋ยวพ่อไปด้วยไป หาพี่ซันดิพี่ซันนะ พี่ซันตื่นหรือยังไปดูพี่ซันดิพี่ซันตื่นหรือยังครับ พี่ซันตื่นหรือยังเนาะ พี่ซันตื่นยังครับไปดูพี่ซันดิพี่ซันตื่นหรือยังไป เลี้ยวไปหาไปเลี้ยวไปดูปลาดิปลา ไหนพี่ซันตื่นหรือยัง เรียกพี่ซันดิ พี่ซันตื่นหรือยังครับ พี่ซันตื่นหรือยังเรียกสิ นกนก นกครับนก นก พี่ซันตื่นแล้วเรียกพี่ซันดิ เรียกพี่ซันดิเรียกพี่ซันดิ พี่ซันตื่นหรือยังครับ ไปทางนู้นไปทางนู้นนู่นนู่นไปนู่นไปนู่น ไปดูนกทางนู้นไป มาทางนี้แล้วทางนี้ครับ ทางนี้ลูกมานี่เร็ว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 แดดร้อนแดดร้อนเร็ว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  มาเร็วมาเร็ว มาเร็วลูกมาเร็ว ไหนนกนกอยู่ไหนไหนนกชี้นกสิลูก เอ้ยไก่นุ่นนกอยู่นู่นนกเดินอยู่นู่น นก นก ไปชนนกเลยไปชนนกเลยไปขับไปชนนกไป ไปขับไปชนนกเลย ไปขับไปชนนกเลยลูกไปขับไปชนนกเลยครับ ชนนกเลย ไหนนกอยู่ไหน โอ้ยชนเลยบีบแต่ใส่นกนี่บีบแต่บีบแต่กิ๊กกิ๊กไม่มีแต่ <laughs> รถน้องตังไม่มีแต่ครับ รถน้องตังไม่มีแต่ ไปเลยไปขับไปขับไปชนนกเลย ชนนกเลย ขับเข้าไปหายายเหรอลูกยายยังอาบน้ำไม่เสร็จเลย ไปเอารถเปิดเพลงมาไปรถเปิดเพลงอยู่ในรถเปิดเพลง เปิดเพลงให้พ่อฟังก่อน เปิดเพลงให้พ่อฟังก่อน ไปไถมาไถมา ไถมาเลยไถมาเลย เอ้ยล้มล้ม ล้มเลย โอ้ยล้มเลยล้มเลยลูก รถจักรยานน้องตังล้มเลยครับ ใครทำล้ม ใครทำล้มครับ ใครทำล้มครับ เอาขึ้นเลยเอาตั้งขึ้นเลย
ฮะ
ฮะ
ไปเรียกยายอยู่บันได
<laughs>
ยายยายอยู่ เมื่อวานนี่ก็ได้เอาแป้งไปน้องตังอยู่
ไปขับไปชนยายเลยขับไปชนยายเลย ไปขับไปชนยายเลยลูกไป ไปขับไปชนยายเลยไป ไปไป ไหนยายอยู่ไหนขับไปชนยายไป
มา เอาไปเอาข้าวหลังบ้านดิล่ะ
อืม
ไปกันนั่น
แดดร้อนลูกหลบแดดก่อนหลบแดดแดดร้อนโอ้แดดร้อนแดดร้อนเลี้ยวเข้ามาเลี้ยวเข้ามาแดดร้อนนกนกครับนก นก นกลูกนก นก เลี้ยวเข้ามาแดดร้อนลูกแดดร้อน แดดร้อนครับเลี้ยวเข้ามา นก
จักดึงเสือดึงขาเฮาเด้มันก็ไปนำ โอ้ย ยิ่งนับวันยิ่งโตรู้เรื่องมากกว่าแล้ว
ชนนะมอไซค์มาแล้วลูกนะ เดี๋ยวน้าเขาชนนะ เดี๋ยวน้าเขาชนนะ ไปเร็วไปเร็วเร็วยกหน้าเร็ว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  เร็วเร็วเร็วไปเร็วเร็ว น้องตังไปเร็ว
ที่ไหนมา ป้าเฮียแตกเฮียแตกรถจะไม่จบ
<laughs>
ห้องไหน
ไปกินน้ำไปลูกไป น้ำอยู่ไหนน้ำไปกินน้ำไปครับ
โอ้ยเฮียแตกเฮียแตก แม่บุญน่ะเป็นสารตัวแล้วอยู่เด้ คันเล่าอันไปเอายาพ่อแม่ก็ได้แม่บอกว่าเราจ้างกัน จ้างวินมอไซค์มาของใครของมันนะยังจะไปพร้อมกัน แล้วอย่างนี้ตรงที่ว่าลูกเราขับรถมาเป็นอ่ะจ้ะถ้าแม่ไปลำบากแล้วตัว เราก็บ่กล้าบอกลูกเลยแล้ว แต่ว่าเราต้องไปตรวจนะชุดใหญ่ยวนเพื่อบางประกงเนาะ แค่เป็นนั่นเขาจะให้เส้นให้มารับยาที่ได้ แต่เราเป็นหลายโรคเราก็ต้องไปเอาชุดด่วน ตรวจว่าเขาเป็นละอันนั่นยา ตายได้ผู้เฒ่า เพราะว่าเจ้าของไม่ได้หลายเป็นนั่นนั่นนี่ นี่แม่ว่าอยู่ แม่ก็รู้ว่าแม่เป็นความดันเราที่แรกแม่ปวดนี่แม่เจ็บอัน เจ็บรากอยู่น้ำหัวแม่นะ แม่คิดว่าแต่แม่เป็นไมเกรนข้างหลังน่ะ ก็เส้นตึงนี่นะ กินยาความดันไปแล้วก็เศร้าด้วยล่ะ ก็เจ็บ รักษาหัวก็เจ็บ มันตึง ขาหงเพื่อนที่ผ่าปูเพื่อนน่ะ เกิดไม่ไง
ปูนอน ให้เพิ่นนอนในบ้านสีชมพูนะบ้านที่ซื้อมา เปิดแอร์เพิ่นสิว่าได้โดนแอร์ <laughs> เราเปิดพัดลมใส่ในบ้านเอา
ออกมาไงออกไปน่ะ เมื่อวานบอยออกได้ยังแรงอ่ะ
ไหนอะไรลูกนก
ถ้าเหรียญอยู่นี่ก็เหรียญอยู่นี่แหละ เห็นรถแม่มาแต่เซยอยู่มั้ยเด็กไม่ได้มาเลย แต่เราไม่มองก็ออกไปแล้วลูก ไหน
มันร้อนลูกเข้ามาเข้ามาร่มเข้ามาร่มก่อนเร็วเดี๋ยวดำนะ
พี่ฟิวดังให้เศร้าเลย
เดี๋ยวดำนะลูกนะ <laughs>
ดังยิ่งโตยิ่งขาว ไม่ตรวจแบบว่ายิ่งโตยิ่งขาวพ่อแม่กับขาวได้ระยะ
เรื่องแสงตัวถ่ายรูปมา บอกยางขาว
แต่สมแห้งขืนกับสมกับเหลืองอ่ะจ้ะ รับผิวดีดี เสียงหยางรถยังมา เงินมากมากกับหอบกองไปพัวไปพ่วงเนาะ
เนี่ย
ไม่กับเขา
ง่าย ง่ายคนหน่อยน้องตัง
อ่ะ
ไอ้ฝ่า ถามว่าคือขาวแต่ว่าสัน
เออเอา
แสดงว่าไม่ค่อยพาออกแดดเลยสันเด้
สติ
ไปเลยแต่ทะเล
ลูกพี่สาวเขาก็พาแต่
ลูกพี่ชายเขาก็ขาวอยู่แต่ใหญ่ขึ้นมาเขาออกขำๆเพราะว่าพอเขาดำเด้
บ่แม่นดอกตั้ม ไปโรงเรียนครูพาออกแดดเล่นพะลงพะละตากแดดเขาตอนเช้าต้องเขาแถวเขาแดดตอนเช้าเด็กน้อยสิดำไปโรงเรียนอ่ะ
อืม อืม นี่เนี่ย ดำเขาออกขำๆแล้วพ่อเขาดำนั่นแหละ
อืม เออ เมื่อกี้ยังขาวจั๊ว เห็นมาไปเรียนมันยังดำลงแต่ขันปิดเทอมเนี่ยมันขาวจั๊วขึ้นเก่าเด้
เออ
มันไปโรงเรียนนี่พูดจนว่าตากแดดมั้งป่ะเนี่ย ผู้ประจำชั้นมันเนี่ยปิดเทอมเดือนนึงนี่เราฟิวกลับไปนี่ป้านไข่ ครูบอกว่าเหมือนไข่สีขาวเลยกาฟิว
ขาว
มันขาวหลาย ขาวอันแก้มมันจนเห็นเส้นเลือด เออพอไปน้ำแล้วเอื้อนเนี่ยน่ะ
ไปไหน
ยากมาก มาไปเลยครับ
<laughs> เสียงดังหน่อย เด็กบ้าพลัง
ก็อยู่บ้านนี่ยินหน่อยพี่เนาะ
<laughs>
เปิดประตูบ้านตักซื้อไปกัน
เด็กบ้าพลัง
แต่บ้านยายบุญไหมยังยายบุญไปไหนลูก ตาเห็นยายบุญไหม มันก็ลึงๆแล้วดิเรามาหาดูเนาะ เห็นยายบุญบ้างยายบุญไปไหน วันนี้ยายบุญหายยังไม่สบายอ่ะ
ยังไหลอยู่เลยน้ำมูกน้องตังเมื่อเช้าพ่อล้างให้ตั้ง3รอบ ฉีดตั้ง3เทื่อ
เราบ่เคยวัดความดันได้ไหนเราวัดเราว่าเราบ่รู้จักฮอดเครื่องวัดความดัน
อ้าวบ่
อืม ไอ้ยายพวกข่อยไปเองพวกข่อยเอาแขนสุบเลยเด้ <laughs> แล้วว่าเอาเตียงเออ เขาบอกว่าไปวัดเองไงไปนั่งวัดไผวัดมันก็จำเอา กันหลายๆเขาก็บอกว่าไปนั่งพักก่อนแล้วมาใหม่วัดใหม่ ก็มีอันเครื่องวัดอัตโนมัตินั่นเหรอเนาะ
อืม
จากไปที่หมอวัดให้กันมันอัตโนมัติเฮาบ่เศร้าเองเขาก็ ใช้เครื่องมันนั่นเบิ่ง
เช็ดมูกก่อนลูกเช็ดมูกก่อน
ยายบุญไปไหนวะนี่แล้วบัดลานเราไปโรงเรียนเลยแล้วเรา ถึงมาเล่นกันแล้วแม่เราบ่มีหมู่
เช็ดใหม่เช็ดใหม่ ไปเอาไปให้ยายเอาผ้าไปให้ยายไป
แล้วยายเก็บไว้ โอเก่งจังเลยค่ะ ไปเลยสิ โอ้ยหัวเปียกเว้ยนั่น
<coughs> ไปลูกลุยจังโมงแล้วเนาะนี่เนาะ9:30ยัง
ยัง
อะไรครับอ้ายอ้ายอ้าย บายบายก่อนบายบาย
ไปอยู่วันศุกร์ บ้านผู้ไปเฮ็ดงานบ้านคุณครูป.4ฟิวอาจจะได้อยู่กับครูนี่ก็ได้
พูดเลย
ไปห้องซอย11น่ะเพิ่นเป็นครูโรงเรียน4ตัว
เอาบ่
เออบ้านที่มีจันทราปูหลายๆน่ะ เราสอนป.4 ครูคนนี้อนุบาลได้นี่หลายอยู่เด้ฟังทั้งพี่อีกครูติ๋ว ครูติ๋วน่ะก็อยู่ป.2
คู่ฝนนี่อนุบาลบ่
อนุบาล เนสซอรี่
อ๋อ สรุปเป็นเนอร์เซอรี่
อืม
เป็นครูเนอร์เซอรี่บ่
แม่นแม่น
นึกว่าแต่อนุบาล1บาล2
ผู้พี่เลี้ยงนี่สิมีห้องละ3คนอนุบาล ครูประจำชั้นคนหนึ่งพี่เลี้ยงอีก2คน
เขามีเตรียมอนุบาลปีหนึ่งแม่นบ่
แม่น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 
แล้วก็อนุบาล3 3อนุบาล1 2 3บ่
แม่นเตรียมนี่2 ขวบครึ่ง
เตรียมนี่ปีหนึ่ง
2 ขวบถึง2 ขวบครึ่งให้ไปอยู่เตรียม
อ๋อ
ถ้าผู้ใดพ่อแม่ไปเฮ็ดงานอ่ะ3 ขวบถึง3 ขวบครึ่งขึ้นอนุบาลหนึ่ง ไปให้ปรับสภาพกับอันอยู่กับหมู่สินะบางคนเขาก็เอาลูกเข้าไปแต่2 ขวบครึ่ง บางคนดูตัวลูกเอาไป3 ขวบ3 ขวบครึ่ง ยายบินนั่นร้องออกไปอาทิตย์แรกให้แม่เรากลับมาได้ไปอนุบาลหนึ่งเลย ไม่ยายเลี้ยงคือเก่า ตอนนั้นอยู่คนละโรงเรียนกับอ้ายนะ อ้ายมาเข้า อ้ายมาเข้าซีแล้ว อ้ายมาเข้าป อ้ายมาเข้าอนุบาลหนึ่งเอออนุบาลสาม เจ้าของไปเรียนซีรีส์อยู่พุ่นอยู่ ขวัญตาอยู่ตอนนั้นค่าเทอมพันแพงเนาะอันคุณเนาะแต่เดี๋ยวก็เลยตัวลูกที่ อันนี้ก็ว่าค่าเทอมมันมีแพงก็เลยมาให้ยายเลี้ยงกันปีหนึงเลยจะเอาไปเข้าอนุบาลจังซี่
ไปไหนลูก
ผู้คนแล้วก็เลยจบ อะไรนะ
ปฐมวัย
เออบ่ได้จบมาเลย จบปริญญาตรีพวก การเงินการบัญชี
อ้าว
บ่ได้เกี่ยวกับสาขาเลย แต่เดี๋ยวนี้เขารับโรงเรียนทุกโรงเรียนเดี๋ยวนี้สิมารับสมัครครูนี่ปริญญาตรีขึ้นไปนะบ่เอานะม.6 ม.นั่น เพราะว่าคุณวุฒิบ่พอ ความรับผิดชอบเด็กน้อยบ่พอแล้วบัดนี้ ถ้าครูก็เอาอายุนำอายุต้อง26 ปีขึ้นไปแบบว่าระงับอารมณ์เจ้าของได้แล้วอะ ที่ออกกฎหมายใหม่นะจ๊ะของคุณครูน่ะ
อืม
แล้วบัดนี้ก็ครูจบประถมไว้นี่คือสิเป็นครูประจำชั้น ที่เลี้ยงสองคนนี่ก็แค่รับเข้าไปซอยกันซื่อๆเบิ่งซอยกันน่ะนะ แต่สิอยู่ใต้ครูประจำชั้นอีกเที่ยหนึ่ง แจกเกสรเด็กน้อยระบายสีมัดผมพาเด็กน้อยไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างหยังซี้นะ เออเห็นแล้วทำล้นๆน่ะ ครู คันครูที่อยู่โดนๆแล้ว เขาก็สิปรับให้สอน จั่งอัน ครูป.2กับฟิวเนี่ยครูตุ๊กน่ะ อยู่นำกับฟิว โรงเรียนนี่สิให้ครูคุ้นเคยกับเด็กน้อยตั้งแต่ป.1ฮอดป.2 2 ปี ครูประจำชั้นต้องอยู่2 ปี คือเด็กน้อยคุ้นเคยโรงเรียนว่ากินข้าวในห้องแม่นบ่ป.1กับป.2นี่ แล้วก็ทำไอ้ธุระเจ้าของส่วนตัวนี่ได้แล้วว่าต่อไปเอิ้นไปหยังน้อบัดนี้ห้องวีวีอยู่พุ่น
กินน้ำบ่ ว่าไปเล่นเบิ่งการ์ตูนเนาะ
เอิ้น บัดที่นี่พอเสือสิเป็นจั่งซี้อีกซ้ำ แล้วต้องสามารถให้เด็กน้อยอ่านได้พอขึ้นป.2เด็กน้อยต้องอ่านหนังสือได้ เอาไปประชุมผู้ปกครองนี่ครูตุ๊กสิเว้าเลยครูตุ๊กสัญญากับผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ตามสัญญาเลยขึ้นป.2เด็กต้องอ่านหนังสือได้เป็นระเบียบของโรงเรียนเขากับฟิวก็อ่านได้
ปอด เอา
แต่สิเขียนตามคำบอกบ่ได้ให้ถูกแต่อ่านได้นะสะกดได้เป็น คำยากๆก็สิบ่ได้ปานใดก็ยังดี ครูตุ๊กก็บ่ได้จบอันนี้มานะ ครูตุ๊กจบมาจากขอนแก่นซ้ำนะม.ค่ะม.เอกชนน่ะ
อืม
วิไลค่ะ